ทะเป็นพ่อของแผ่นดินถิ่นไทยนี้ ทรงเป็นที่เทิดทูนไว้เหนือเศียร ทะทรงนำไพร่ฟ้าด้านความเพียร ให้บทเรียนให้ตัวอย่างต่างไต่ตรอง ทรงคิดค้นทรงตากตำ ย่ำทุกที่ ทางเป็นที่สวนดวงใจไทยทั้งผอง ทรงเหนื่อยนักเพื่อประชาทุกเหล่ากอง ทะทรงมองพัฒนาทั่วฟ้าไทย โครงการหลวงโครงการลาดทุกถิ่นที่ ทะทรงมีเมตตาช่วยแก้ไข ทุกปัญหาใหญ่น้อยทรงใส่ใจ น้ำพระทัยท่วมล้นด้วยเมตตา ห้าธันวามหาราชมาบรรจบ ทรงผ่านพบชาวประชาต่างหันษา ขอพระองค์ทรงเกษมทุกเวลา ข้าไพร่ฟ้าขอน้อมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสมนึกแก้วปู่วัด ประธานและคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจนครบาลหลักสอง